ทางด้านของโรนัลโดเปิดใจนะครับแมนๆเลยยืดอกครับยอมรับว่ากลัวหัวล้านนะครับ โรนัลโดครับ ซี อาร์ เซเว่น สตาร์แข้งพันล้านออกมายอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าตัวเองเนี่ยกลัวหัวล้านนะครับหลังตัดสินใจเปิดตัวคลินิกเสริมความเยาว์วัยที่กรุงริยาดนะครับที่ซาอุดิอาระเบีย แข้งวัย สี่สิบ ปีอย่างพี่โดนะครับที่ได้เปิดคลินิกสุขภาพในริยาดเพื่อช่วยให้เหล่าชายฉกรรจ์ซาอุดิเนี่ยยังคงไว้ซึ่งผมที่ดกดำแม้อายุมากขึ้นนะครับ โรนัลโดได้เปิดธุรกิจใหม่ภายใต้แบรนด์ของ Inspire นะครับเพื่อส่งเสริมสุขภาพแล้วก็สุขอนามัยที่ดีในตะวันออกกลางนะ โรนัลโดได้กล่าวกับ Road เอฟ เอ็ม ครับเขาบอกว่า คุณลองคิดภาพว่าผมหัวล้านสิ <laughs> ผมแทบจะเปลี่ยนไปคนละคนเลยละผมว่าการมีเส้นผมมันดีกว่านะผมคิดว่าอย่างนั้นคุณไม่เห็นด้วยกับผมหรอผมชอบแบบนั้นมากกว่าแต่หลายคนไม่สนใจว่าตัวเองจะมีผมหรือไม่มีผมผมเชื่อว่าการมีเส้นผมเนี่ยมันทำให้คุณดูดีขึ้นนี่เป็นแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะความเห็นส่วนตัว ผมรู้ว่าบางทีเนี่ยเราก็เล่นมุกตลกกับเรื่องแบบนี้กันแต่ไม่มีใครควรรู้สึกอับอายกับการสร้างแรงบันดาลใจกับเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ดีที่คุณทำได้บ้างบางครั้งเนี่ยบางทีคนอื่นอาจจะเล่นมุกตลกแบบที่เราทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเราหยอกล้อกันได้แหละแต่คุณก็ควรภูมิใจที่กล้ามาที่นี่ใช่ไหมล่ะฟังนะในเมื่อผมอยู่ในวงการนี้มาหลายปีผมเข้าใจบางปัญหาของหลายๆคนมาบ้างและก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศด้วยอย่างเช่นสเปนโปรตุเกสอิตาลีพวกเขาคิดต่างกันออกไปคล้ายๆกันอยู่บ้างคิดคล้ายๆกันในแต่คนละแบบนะ คนไปคลินิกกันน้อยบางคนก็อายกับเรื่องแบบนี้เพราะห้าปีก่อนเรื่องพวกนี้มันเหมือนตราบาปแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปละคนมองด้วยสายตาที่ต่างออกไปพวกเขามองเหมือนกับการไปหาหมอฟันเพื่อตรวจสุขภาพฟัน สุขภาพเส้นผมเองก็เหมือนกันเพราะร่างกายมันเป็นเรื่องที่พิเศษนะและทุกอย่างก็มีความเกี่ยวข้องกันหมดดังนั้นผมคิดว่าคุณควรมีความมั่นใจไม่ว่าจะมีผมหรือไม่มีผมก็ตาม ในความคิดเห็นของผมแล้วการมีเส้นผมย่อมดีกว่าคุณจะรู้สึกสบายใจกับตัวเองผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมชอบแบบนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันเรื่องสำคัญเลยล่ะ ความมั่นใจไม่ได้มาจากภายนอกแต่มันมาจากภายในเสมอ แต่การดูดีจากภายนอกก็เป็นเรื่องที่ดีเสมอดังนั้นสำหรับผมแล้วอย่างที่ผมบอกคุณสุขภาพคือกุญแจสำคัญของของชีวิตแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญสำหรับผมเลยสำหรับสุขภาพ สุขภาพที่ดีขึ้นอายุยืนยาวขึ้นในความคิดเห็นของผมอย่างที่คุณพูดและเป็นเรื่องที่ดีเป้าหมายของผมคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจด้านสุขภาพชั้นนำผมยังมีบริษัทอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพที่ไม่เกี่ยวกับเส้นผมด้วยนะดังนั้นผมดีใจที่เราได้อยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่โรนัลโดนะครับยอมรับแบบแมนๆว่าที่เปิดคลินิกนะคลินิกเสริมความเยาว์วัยที่กรุงริยาดเนี่ยก็กลัวว่าหัวจะล้านนะครับใครที่อายุมากแล้วเนี่ยก็ปกป้องได้นะครับไปหาพี่โดได้เลยใครไม่อยากหัวล้านนะครับ อ๋อจากนั้นของซิเซ่ครับชี้ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่มีวันถูกยกย่องเทียบชั้นกับเซเนดีนซีดานนะ ทางด้านของซิเซ่ครับอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสแสดงความเห็นว่าเคลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยสตาร์ดังของมาดริดครับจะไม่มีวันถูกยกย่องเทียบเท่ากับเซเนดีนซีดานไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม เอ็มบัปเป้พาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปี แล้วก็อีก สี่ ปีต่อมาในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เขาก็ยิงได้ถึง แปด ประตูคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์แม้สุดท้ายทีมจะพลาดแชมป์ให้กับอาร์เจนตินาก็ตาม ตอนนี้เอ็มบัปเป้ในวัย ยี่สิบหก ปีครับโอ้ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูในฟุตบอลโลกทำให้เขาเหลือแค่ลูกเดียวจะทาบสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของฝรั่งเศสในฟุตบอลโลกก็คือชูสฟรองแตนนะครับ สิบสาม ประตูและอีก สี่ ลูกก็จะเทียบเท่าสถิติสูงสุดของโลกที่มีมิโลสลาฟโครเซ่ครองอยู่นะครับส่วนในระดับทีมชาติเอ็มบัปเป้ยิงไปแล้ว ห้าสิบสอง ประตูเหลืออีกเพียง หก ลูกก็จะแซงโอลิเวียชิโรขึ้นเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของฝรั่งเศสอย่างไรก็ตามครับซิเซ่มองว่าแม้เอ็มบัปเป้จะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีวันได้รับความรักจากแฟนบอลเท่ากับเซเนดีนซีดานนะครับซิเซ่ก็กล่าวล่าสุดบอกว่า ผมไม่คิดว่าเคลียน เอ็มบัปเป้จะถูกยกย่องในระดับเดียวกับเซเนดีนซีดานได้ในสายตาชาวฝรั่งเศสมันยากมากที่จะไปถึงจุดนั้นเอ็มบัปเป้เป็นนักเตะที่คนฝรั่งเศสรักมากและเขาเก่งสุดๆจริงๆแต่ซีดานคือคนที่ทั้งประเทศรักอย่างไม่มีข้อกังขาผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นนักเตะคนไหนได้รับความรักจากคนฝรั่งเศสได้มากเท่ากับซีดานอีกแล้วและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทำได้เลย แน่นอนว่าเอ็มบัปเป้อาจจะกลายเป็นนักเตะฝรั่งเศสที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสเขากำลังทำผลงานยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริดและผมมั่นใจว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์อีกมากมายในอนาคตแต่คำถามคือเขาจะไปถึงจุดที่เป็นตำนานแบบซีดานได้ไหมนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของซิเซ่นะฮะ พร้อมหวดกับสเปอร์ครับเผยว่าเจดอนซานโช comeback ฟิตซ้อมร่วมกับแอสตันวิลล่าแล้วนะครับ เจดอนซานโชครับหายไปนานเลยเตรียมกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับแอสตันวิลล่าสิงห์พังงาดก่อนไปเยือนนอตติงแฮมขอก่อนไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังช่วงพักเบรกทีมชาติเพื่อเริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งกับทางสโมสรนะครับ ซานโชเนี่ยลงไปเพียงแค่ แปด นาทีจาก สี่ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษของวิลล่าเนาะนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนยูครับโดยรายงานจากเดลิเมลบอกว่าเขาต้องแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่เมื่อเร็วๆนี้ขณะที่กำลังฟื้นตัวจากอาการป่วย แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างซานโชครับซึ่งมีสัญญากับแมนยูได้รับค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จำนวนมากจากวิลล่าหลังจากย้ายมาร่วมทีมในช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์เขาลงเล่นเป็นตัวจริงเพียงครั้งเดียวจนถึงตอนนี้ในเกมคาราบาวคัพกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งแอสตันวิลล่าพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษเจดอนซานโชนะครับยังแสดงเห็นถึงพัฒนาการความฟิตที่ดีขึ้นในเกมที่ลงเล่นเป็นตัวสำรองพบกับซันเดอร์แลนด์ในลีกและเกมพบกับโบโลญญาในยูโรปาลีกขณะที่ทางด้านของอูไนเมรี่ผู้จัดการทีมของวิลล่าได้ให้คำมั่นว่าจะช่วยให้เจดอนซานโชกลับมามีตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษอีกครั้งก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในช่วงกลางปีหน้าครับ หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลอย่างน่ากังวลครับแอสตันวิลล่ากลับมาฟอร์มดีอีกครั้งเมื่อเร็วๆนี้ด้วยการคว้าชัยชนะ สี่ นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกพวกเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้ง พบกับสเปอร์ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งเจดอนซานโชก็หวังว่าจะได้ลงสนามในเกมดังกล่าวเช่นกันนะครับ โอ้ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับสถานการณ์ กลับมาฟิตของเจดอนซานโชหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามนะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย